สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง พบกับรายการ The Intelligence Update ที่เราจะมานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจในต่างประเทศรวมถึงประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้ วันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้ช็อกอยู่กับน้องอิมนะคะ แล้วเราก็จะมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะน้องอิม
สวัสดีค่ะพี่ชอกห่างหายกันไปนานเลยนะคะเราไม่ได้จัด Intelligence Update สักพักหนึ่งแล้วเนาะ
ค่ะ ก็หวังว่าในวันนี้เราจะมีเรื่องราวสำคัญที่จะนำมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มาแชร์มุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าว เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังสามารถนำไปใช้ในการพูดคุยหรือว่าติดตามสถานการณ์ต่างประเทศที่น่าสนใจได้ทันเวลาค่ะ
สำหรับข่าวคราวที่มีการพูดถึงกันอย่างมากในวันนี้นะคะก็คงหนีไม่พ้นกรณีการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรและเครือจักรภพนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านสู่รัชสมัยใหม่ภายใต้การครองราชย์ของสมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่สามท่ามกลางความท้าทายแล้วก็ความผันผวนรอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจที่ตอนนี้สหราชอาณาจักรก็เสี่ยงจะเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะหรือว่าจะมีเรื่องของการเมืองภายในที่เขาเพิ่งจะได้รับเอ่อได้แต่งตั้งนายกคนใหม่ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะอนาคตของสหราชอาณาจักรในตอนนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ
ค่ะ สำหรับกรณีแรกค่ะ อยากจะให้น้องอิมช่วยอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์กรณีที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองเสด็จสวรรคตค่ะ
ทางสำนักพระราชวังบักกิงแฮมของสหราชอาณาจักรค่ะเผยแพร่แถลงการณ์เมื่อวันที่ แปด กันยายนซึ่งก็คือเมื่อวานนี้นะคะว่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองเสด็จสวรรคตอย่างสงบณพระตำหนักบัลมอรัลในสกอตแลนด์สิริพระชนมพรรษา เก้าสิบหก พรรษาโดยเจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษาจะขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ของสหราชอาณาจักรโดยในตอนนี้จะทรงใช้พระนามว่าสมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่สามแต่ว่าในอนาคตอาจเปลี่ยนพระนามได้ในภายหลังค่ะส่วนเจ้าชายวิลเลียมดยุคแห่งเคมบริดจ์นะคะจะทรงได้รับการสถาปนาเลื่อนพระยศขึ้น เป็นมกุฎราชกุมารหรือเจ้าชายแห่งเวลส์ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับกรณีนี้นะคะ ก็ในวันนี้เนี่ยพี่จะเห็นว่าสื่อต่างประเทศหลายๆสื่อเลยเรียกได้ว่าทุกๆสื่อก็รายงานเกี่ยวกับพระราชประวัติรวมไปถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองในช่วงที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าพระองค์ก็ถือว่าเป็นไอคอนสำคัญของสหราชอาณาจักรในช่วง เจ็ดสิบ กว่าปีที่ เจ็ดสิบ ปีที่ครองราชย์ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ทีนี้ทาง Intelligence Updates ของเราก็ขอเล่าประวัติแล้วก็ผลงานของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองกันสักหน่อยก่อนที่จะไปดูกันว่าในอนาคตเนี่ย รัชสมัยใหม่และผู้นำคนใหม่ของสหราชอาณาจักรจะเป็นในทิศทางไหนและจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สำหรับสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองนะคะ ทรงประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ค่ะ โดยประสูติที่กรุงลอนดอนนะคะ แล้วก็มีพระนามว่าเจ้าหญิงเอลิซาเบธ อเล็กซานดรา แมรี่ วินเซอร์ โดยพระองค์ได้ขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ต่อจากพระเจ้าจอร์จที่หก ซึ่งเป็นพระบิดาค่ะ ซึ่งเสด็จสวรรคตในปีนั้น ดังนั้นพระองค์ในฐานะพระธิดาองค์โตหรือองค์รัชทายาทอันดับแรก จึงต้องสืบราชบัลลังก์ต่อไปค่ะ สำหรับการสืบราชบัลลังก์ของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองนะคะ เมื่อปี สองพัน ซึ่งมีพิธีเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เนี่ย ในตอนนั้นพระองค์ก็ถือว่าได้อภิเษกสมรสกับพระราชสวามีหรือว่าเจ้าชายฟิลิปแล้วตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ และพระองค์ก็มีพระโอรสและพระธิดารวมกันทั้งหมด สี่ พระองค์ค่ะ ถ้าทุกท่านจะจำกันได้ก็คือสำหรับตัวเจ้าฟ้าเจ้าชายฟิลิปนะคะ ก็พระองค์ได้สิ้นพระชนม์ไปเมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยอายุ เก้าสิบเก้า พรรษาค่ะ สำหรับตัวสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองนะคะ ก็พระองค์ถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกค่ะ รองจากพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ของฝรั่งเศส แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเรามาดูกันเทียบกันจากประวัติศาสตร์ยุคสมัยใหม่เนี่ย ก็จะถือได้ว่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองถือว่าเป็น พระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ได้ยาวนานมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียว ก็คือรวมทั้งหมด เจ็ดสิบ ปี เจ็ด เดือนและ สอง วันค่ะ ตั้งแต่การขึ้นครองราชย์แรกๆเลยนะคะ ก็ถือว่าพระองค์เนี่ยได้สร้างปรากฏการณ์ทางสังคมและการเปลี่ยนแปลงในสังคมอังกฤษในยุคนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าในพิธี บรมราชาภิเษกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เนี่ยเป็นครั้งแรกที่มีการถ่ายทอดสดพิธีดังกล่าวผ่านโทรทัศน์นะคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผู้นำสหราชอาณาจักรหรือว่านายกรัฐมนตรีก็ไม่เห็นด้วย เพราะว่ามองว่าเศรษฐกิจของอังกฤษในช่วงนั้นเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนัก แล้วก็กลัวว่าการถ่ายทอดสดจะไม่เป็นผลดีต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลแล้วก็ราชวงศ์ แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ดูเหมือนว่าการถ่ายทอดสดพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อครั้งนั้นเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างเป็นเชิงบวกจากสังคมคนอังกฤษค่ะ เพราะว่าถือว่าได้แสดงออกถึงวัฒนธรรมอันดีงามแล้วก็ประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของชาวอังกฤษในยุคนั้นค่ะ สำหรับที่ผ่านมานะคะ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองเนี่ยก็ถือได้ว่าทรงเป็น key person ในการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองระหว่างประเทศมากมาย ไม่ว่าจะผ่านยุคสงครามโลก มีการเปลี่ยนผ่านจากจักรวรรดิอังกฤษสู่การเป็นเครือรัฐเอกจักรภพนะคะ รวมไปถึงการสิ้นสุดสงครามเย็น และการที่สหราชอาณาจักรเข้าเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู ตั้งแต่เมื่อ สี่สิบ กว่าปีก่อน จนกระทั่งมีการลงมติเพื่อที่จะถอนตัวออกจาก อี ยู อีกครั้ง อ่ะ หรือว่าเหตุการณ์ที่เราเรียกว่า Brexit เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งในเหตุการณ์ Brexit เนี่ยตัวสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองก็ถูกโยงเข้ากับการเมืองสหราชอาณาจักรค่อนข้างมากเช่นเดียวกัน โดยพระราชดำรัสของพระองค์เนี่ยก็ถูกเอาไปตีความต่างๆเกี่ยวกับเรื่อง Brexit และตัวพระองค์เองก็ต้องเป็นผู้ที่ลงพระปรมาภิไธยต่อร่างกฎหมาย Brexit ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย ก็เลยทำให้ตัวพระองค์เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญทั้งการเมืองภายในประเทศแล้วก็บทบาทของสหราชอาณาจักรในต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับในมิติการเมืองในประเทศนะคะ ตลอดการครองราชย์ของพระองค์เนี่ยมีนายกรัฐมนตรีของอังกฤษรวมทั้งหมด สิบห้า คนค่ะ เริ่มตั้งแต่นายวินสตันเชอร์ชิลจนมาถึงยุคของนางเอลิซาเบธทรัสหรือนางลิสทรัสซึ่งเพิ่งเข้าพบแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งจาก สมเด็จพระราชินีนาถ ไปเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ แล้วก็เมื่อกลางปีที่ผ่านมานะคะ เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จริงๆแล้วทางสหราชอาณาจักรก็เพิ่งจะฉลองวโรกาสการครองราชย์ครบรอบแพลตินัมหรือว่า Platinum Jubilee ให้กับสมเด็จพระราชินีนาถไปนะคะ โดยถือว่าเป็นพิธีใหญ่เพื่อที่จะฉลองการครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปีค่ะ โดยเป็นงานที่มีการสวนสนามแล้วก็เชิญธงชัยเฉลิมพล ขณะเดียวกันตัวสมเด็จพระราชินีนาถก็ ได้มีการ ชมการแสดงสวนสนามดังกล่าวพร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์นะคะ รวมทั้งในครั้งนั้นก็ได้มีการแสดงออกถึงอารมณ์ขันของพระองค์ด้วยการเผยแพร่คลิปวิดีโอพระองค์อยู่กับเจ้าหมีแพดดิงตันนะคะ ก็ถือว่าพระองค์เองก็ถือว่าเป็นไอคอนที่มีทั้งความเงียบขรึม แล้วก็มีอารมณ์ขันอยู่ในตัวคนคนเดียวกันค่ะ สำหรับ ในรัชสมัยของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองนะคะ ก็ถือว่ามีเรื่องราวระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นหลายๆเรื่องมากนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องหนักๆทั้งนั้น ถ้าจะลองไล่กันดูก็จะมียุคสงครามโลก สงครามเย็น รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญของการเมืองระหว่างประเทศนะคะ สำหรับพระราชกรณียกิจที่มีความสำคัญ แล้วก็เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของสหราชอาณาจักรเนี่ย ที่สำคัญก็จะมีอย่างเช่น ภายหลังการสิ้นสุดสงครามอ่าวเปอร์เซียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สมเด็จ พระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองเนี่ยถือว่าทรงเป็นกษัตริย์อังกฤษพระองค์แรกที่ได้มีพระราชดำรัสต่อ ฝ่ายนิติบัญญัติของสหรัฐนะคะ ซึ่งก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับสหราชอาณาจักรเนี่ยถือว่า ใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็ทำให้ประธานาธิบดีของสหรัฐในตอนนั้นก็ถือว่าสหราชอาณาจักรเป็นมิตรแท้แห่งเสรีภาพของสหรัฐเลยทีเดียว และนอกจากนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมเด็จพระราชินีนาถก็เป็นพระเป็นกษัตริย์อังกฤษพระองค์แรกที่เสด็จเยือนสาธารณรัฐไอร์แลนด์นะคะ อย่างเป็นทางการ โดยมีพระราชดำรัสในระหว่างการเยือน เรียกร้องให้ชาวไอริชมีความอดทนอดกลั้นและประนีประนอมต่อประเด็นที่ทางอังกฤษและทาง สาธารณไอร์แลนด์ สาธารณรัฐไอร์แลนด์ยังมีเห็นมีความเห็นต่างระหว่างกันอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะ สำหรับบทบาทของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองในประเด็นภายในประเทศ แล้วก็การปรับเปลี่ยนธรรมเนียมปฏิบัติหรือภาพลักษณ์ของสถาบันอังกฤษเนี่ย พระองค์ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีส่วนสำคัญในการปรับภาพลักษณ์ของสถาบันอังกฤษให้ประชาชนเข้าถึงง่ายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยังคงทำให้ บทบาทของสถาบันอังกฤษเนี่ยมีความสำคัญ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของสหราชอาณาจักรมาโดยตลอดนะคะ อย่างเช่นการเลือกที่จะใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างสถาบันกับประชาชนเพิ่มมากขึ้น โดยในปัจจุบันเนี่ยก็มีบัญชี Twitter ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สี่ ล้านกว่าคนนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยพระองค์ก็ได้มีการแสดงพระราชสารต่อประชาชนชาวอังกฤษผ่านโทรทัศน์ในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นช่วงคริสต์มาสอีฟนะคะ รวมถึงในช่วงที่มีความห่วงกังวลต่อสถานการณ์ความมั่นคงจากชาวอังกฤษเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่น ในสงคราม อ่าวหรือว่า Gulf War นะคะ พระองค์ก็ได้มีการแสดงพระราชสารหรือว่าการมีถ้อยแถลงให้ประชาชนชาวอังกฤษได้รับทราบถึงความห่วงกังวลของพระองค์ต่อประชาชนค่ะ รวมไปถึงเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา พระองค์ก็ได้ เรียกได้ว่าออกทีวี แล้วก็มีถ้อยแถลงที่ทำให้ชาวอังกฤษเนี่ย เห็นว่าพระองค์และสถาบันยังคงห่วงใยประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพรวมประวัติแล้วก็พระราชกรณียกิจที่สำคัญของ อ่าสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองในช่วง เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ
ถ้าพี่ช็อกยังจำได้จะมีช่วงที่มีการแข่งโอลิมปิกที่สหราชอาณาจักรค่ะแล้วตอนนั้นก็ เหมือนจะมีการทำคลิปวิดีโอที่ มีการอิงกับเรื่องของเจมส์บอนด์ด้วยแล้วก็ อ่าพระองค์เองก็ ตอนนั้นคือกระโดดลงมาจากฮอแต่ว่าก็ก็รู้ว่าใช้สตันแต่ก็รู้สึกว่า มีความทรงมีอารมณ์ขัน
ค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอที่ก็ยังถูกนำมาพูดถึงในปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
สำหรับ พระราชประวัติของสมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่สามทรงมีพระนามเต็มว่าชาลส์ฟิลิปอาร์เธอร์จอร์จนะคะพระราชสมภพเมื่อ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปัจจุบันทรงมีพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สอง และเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระโดยก่อนหน้านี้สมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่สามทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นดยุคแห่งร็อกซี่กับดยุคแห่งคอร์นวอลล์นะคะ สมเด็จพระราชินีขออภัยค่ะสมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่สามทรงมีพระกนิษฐาหนึ่งพระองค์ก็คือเจ้าหญิงแอนนะคะแล้วก็ มีพระอนุชาสองพระองค์คือเจ้าชายแอนดรูว์แล้วก็เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดค่ะ ทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนฮิลเฮาส์ในกรุงลอนดอนแล้วก็ ไปเรียนต่อที่โรงเรียนเตรียมความพร้อมด้านวิชาเคมีในเมืองเบิร์กไชร์ซึ่งเป็นที่เดียวกับ ที่พระราชบิดาเคยเสด็จเข้าศึกษาด้วยต่อมาทรงสำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เกียรตินิยมนะคะ ในด้านชีวิตส่วนพระองค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ค่ะทรงเข้าพิธีเสกสมรสกับ เลดี้ไดอาน่าหรือว่าที่เราคุ้นชินกันก็คือเจ้าหญิงไดอาน่านะคะ ทรงมีพระโอรสด้วยกันสองพระองค์คือเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายแฮร์รี่ค่ะ หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเจ้าฟ้าชายชาลส์พระอาริพระอิสริยยศในตอนนั้นนะคะกับเจ้าหญิงไดอาน่าก็ ไม่ค่อยดีนักแล้วก็หย่าขาดกันในที่สุดค่ะ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ พระองค์ทรงเสกสมรสกับคามิล่า พาร์เกอร์โบลส์ซึ่งดำรงพระอิสริยยศเป็นเจ้าหญิงแห่งดัชเชส ขออภัยค่ะเป็นเจ้าหญิงดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ซึ่งเมื่อสมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่สามเสด็จขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการ เจ้าหญิงดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ก็จะทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นเจ้าหญิงพระชายาหรือว่า Her Royal Highness the Princess Consort ค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าทางสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาก็จะมีอ่าลำดับขั้นขั้นตอนที่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ว่าใครจะมาเป็นพระมหากษัตริย์คนต่อไปของทางสหราชอาณาจักร แล้วก็ก็อย่างที่ทุกท่านทราบดีแล้วก็ อ่า ทางสมเด็จพระราชาธิบดีชาลส์ที่สามก็จะมี พิธีราชาภิเษกต่อไปในอนาคตนะคะ ทีนี้ก็จะมาขอเล่าเกี่ยวกับการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปจากนี้จากวันที่เก้านี้นะคะ อ่าก็จะทางสำนักพระราชวังบักกิงแฮมก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าร่วมถวายความอาลัย โดยพระบรมโกศของสมเด็จพระราชา ขอโทษค่ะ สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองเนี่ยจะประทับอยู่ที่ห้องโถงของวิหารเวสต์มินสเตอร์นะคะ เป็นเวลา สี่ วันก่อนที่จะถึง วันพระราชพิธีนะคะ โดยในช่วงนี้พระบรมโกศจะถูกคลุมธงประจำราชวงศ์วินเซอร์นะคะ และประประดับด้วยมงกุฎลูกโลกทองคำและคทา ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประจำพระองค์ค่ะ สำหรับพระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองก็คาดว่าจะจัดขึ้นที่วิหารเวสต์มินสเตอร์นั่นเองค่ะ แต่ว่าก็ยังต้องรอสำนักพระราชวังยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และหลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีดังกล่าวแล้วพระพระบรมโกศก็จะเคลื่อนไปยังพระราชวังวินเซอร์และโบสถ์เซนต์จอห์นต่อไป ซึ่งโบสถ์เซนต์จอห์นเนี่ยถือว่าเป็นโบสถ์ประจำพระราชราชวงศ์วินเซอร์ โดยใช้ในการประกอบพระราชพิธีสำคัญต่างๆมากมายที่ผ่านมา อย่างเช่น พระราชพิธีอภิเษกสมรสของเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน ดยุคและดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์นะคะ อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่ใช้จัดพระราชพิธีศพของเจ้าชายฟิลิป พระสวามีของสมเด็จพระราชินีนาถด้วยค่ะ
เข้าใจว่าเอ่อพระราชพิธีราชาภิเษกเนี่ยน่าจะจัดขึ้นหลังจากที่พระราชพิธีพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองเสร็จสิ้นแล้วนะคะแต่ว่า ยังไงเราก็ต้องรอทางสำนักพระราชวังยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วอย่างนี้ภายใต้รัชสมัยใหม่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างคะพี่ช็อก
ค่ะสำหรับประเด็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมหรือว่าแนวทางต่างๆของสหราชอาณาจักรที่จะเกิดขึ้นภายใต้รัชสมัยใหม่นะคะ ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างมาก เพราะว่าตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ สหราชอาณาจักรเนี่ยเรียกได้ว่าไม่เคยมีการผลัดแผ่นดินเลยทำให้การเข้าสู่รัชสมัยใหม่ในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างใหม่เป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคม ของชาวสหราชอาณาจักรนะคะและบางทีก็เหมือนว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องทำหรือว่าเตรียมตัวกันยังไง ซึ่งในประเด็นนี้ทางสำนักข่าวรอยเตอร์สก็ได้มีการประมวลการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นภายใต้ประมุขพระองค์ใหม่ของสหราชอาณาจักรค่ะ โดยเขาคาดว่าสิ่งแรกที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นก็คือเพลงชาติค่ะ จากชื่อเพลง God Save the Queen ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าขอพระเจ้าทรงคุ้มครองพระราชินี ก็ต้องเปลี่ยนเป็น God Save the King หรือขอพระเจ้าทรงคุ้มครองพระราชา นอกจากนี้ นอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อแล้วก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนคำในเพลงจากคำว่า Queen ก่อนหน้านี้ให้เป็นคำว่า King ในปัจจุบันด้วยค่ะ อย่างที่สองก็คือธนบัตรเหรียญและสแตมป์ที่ใช้ในสหราชอาณาจักรค่ะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนจากพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระของพระเศียรกษัตริย์พระองค์ใหม่ตามธรรมเนียมปฏิบัตินะคะ แต่ว่าธนบัตรและเหรียญที่มีพระบรมฉายาธิสลักษณ์ของพระสมเด็จพระบรมราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองก็น่าจะยังคงสามารถใช้ชำระหนี้ตามกฎหมายได้ดังเดิมค่ะ สิ่งที่สามที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงภายใต้รัชสมัยใหม่ก็คือพระราชาลัญกจรหรือตราที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้ประทับกำกับในพระปรามาภิไธยและประทับกำกับเอกสารสำคัญที่ออกในพระปรมาภิไธยค่ะ โดยตราดังกล่าวนะคะของสมเด็จพระบรมราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองเนี่ยเป็นตัวอักษร E I I R ซึ่งปรากฏอยู่ในหลาย ๆ ที่เลยทีเดียว อย่างเช่นใต้มงกุฎเซนต์เอ็ดเวิร์ด ตู้ไปรษณีย์หรือแม้แต่บนเครื่องแบบของเจ้าหน้าที่ตำรวจของ สหราชอาณาจักรค่ะ สำหรับอย่างที่สี่นะคะที่ทางสำนักข่าวรอยเตอร์สเขาคาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็คือการเรียกนักกฎหมายค่ะ เพราะว่าที่สหราชอาณาจักรเนี่ยจะเรียกนักกฎหมายอาวุโสบางตำแหน่งว่า Queen's Counsel ซึ่งเมื่อเปลี่ยนเข้าสู่รัชสมัยใหม่ของสมเด็จพระราชาธิบดีชาร์ลส์ที่สามก็อาจจะต้องเปลี่ยนคำนี้เป็น King's Counsel แทนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในรัชสมัยใหม่ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงทางสถาบันของสหราชอาณาจักรนะคะ ทีนี้ทุกท่านก็น่าจะทราบดีว่าในต้นสัปดาห์หรือในสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนี่ย ทางสหราชอาณาจักรก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำทางการเมืองด้วย ดังนั้นเราจะมาดูกันนะคะว่า ตัวการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีหรือว่าผู้นำรัฐบาลคนใหม่ของสหราชอาณาจักรเนี่ย จะส่งผลเปลี่ยนแปลงหรือว่าสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างไรในสังคมสหราชอาณาจักรต่อไปค่ะ
ค่ะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความท้าทายในการบริหารประเทศครั้งใหญ่ของนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของสหราชอาณาจักรเลยนะคะ ซึ่งก็คือนางเอลิซาเบธทรัสหรือว่านางลิซทรัสที่พี่ชอกกล่าวไปในตอนต้นนะคะ นางทรัสเนี่ยเพิ่งจะชนะการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคพรรคอนุรักษ์นิยมมาหมาดๆเลยวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา การเปลี่ยนผ่านสู่รัชสมัยใหม่ก็ถือเป็นความท้าทายในแง่ที่ว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะสามารถบริหารประเทศได้อย่างมั่นคงเพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลแล้วก็ความมั่นคงของประเทศได้หรือไม่ค่ะ จริงๆปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นหนึ่งเป็นอีกหนึ่งความท้าทายครั้งใหญ่ของนายกรัฐมนตรีคนใหม่เลยนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนก็ เรียกได้ว่ามีผลต่อเกือบทุกประเทศในยุโรปเลยนะรวมไปถึงในสหราชอาณาจักรด้วย ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรเสี่ยงเข้าสู่ภาวะถดถอยในไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พูดง่ายๆก็คือเสี่ยงเข้าสู่ภาวะถดถอยยาวนานถึง ห้า ไตรมาส ส่วนรายได้ภาคครัวเรือนก็มีแนวโน้มที่จะทรุดตัวลงอย่างรุนแรงในห้วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขณะเดียวกันดัชนีราคาผู้บริโภคอาจจะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบแปดในเดือนมกราคม ปีหน้าเลยทีเดียว จากภาวะราคาพลังงานที่มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นถึงร้อยละแปดสิบในห้วงฤดูหนาว ประกอบกับเงินปอนด์สเตอร์ลิงอ่อนค่าลง แล้วก็มีการใช้อัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะ จน กระทบต่อค่าครองชีพแล้วก็การบริโภคภายในประเทศ ซึ่งหลายฝ่ายก็กังวลว่าปัญหาเศรษฐกิจที่จ่อคอหอยอยู่ตอนนี้ หากว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ไม่สามารถแก้ไขได้ก็อาจจะส่งผลกระทบไปถึงเสถียรภาพทางการเมืองด้วย ในไม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าค่ะ เราอาจจะได้เห็นการประท้วงหยุดงานที่มากขึ้นของกลุ่มสหภาพแรงงานต่างๆ เช่น กลุ่มสหภาพแรงงานรถไฟ ไปรษณีย์ สนามบิน จนกระทบต่อภาคการบริการนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการประท้วงเรื่องค่าครองชีพที่กระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนโดยตรง จนนำไปสู่การเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ภายในปีนี้ จากกำหนดเดิมคือภายในมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย เราอาจจะ เห็นได้ชัดเจนเลยว่าพรรคอนุรักษ์นิยมคงเผชิญศึกหนักเลย เพราะว่าตอนนี้ความนิยมของพรรคเนี่ยลดลงอย่างมาก ทั้งจากกรณีการละเมิดมาตรการควบคุมโรคของนายจอริส เอ่อ ของนายบอริสจอนสันนะคะ หัวหน้าพรรคคนก่อน แล้วก็ มีความมีปัญหาความแตกแยกภายในพรรคด้วยค่ะพี่ชอก
ค่ะ ก็ดูเหมือนว่าตัวการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและการเปลี่ยนแปลงทางสถาบันในช่วงนี้นะคะ ก็แม้ว่าจะเป็นตอนนี้เนี่ยดูเหมือนทุกอย่างจะยังสงบเรียบร้อยดี ชาวสหราชอาณาจักรก็ต่างก็มาร่วมแสดงความอาลัยเกี่ยวกับการเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองนะคะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับค่ะว่าทาง รัฐบาลหรือว่าผู้นำรัฐบาลสหราชอาณาจักรคนใหม่เนี่ยเขาเหมือนจะเผชิญความท้าทายหลักๆอย่างที่น้องอิมเล่ากันมาสามเรื่อง เรื่องแรกก็คือทำให้การเปลี่ยนผ่านของรัชสมัยใหม่ที่จะมีพิธีการสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปได้อย่างเรียบร้อย อย่างที่สองก็คือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ และอย่างที่สามก็คือการป้องกันไม่ให้ความไม่พอใจของประชาชนเนี่ยลุกฮือกลายมาเป็นอีกปัญหาสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินพิธีการสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนผ่านของรัชสมัยของสหราชอาณาจักรด้วยนะคะ ก็ดูเหมือนว่าทางผู้นำหรือว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่ของสหราชอาณาจักรจะเผชิญความท้าทายด้านด้านความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นภายในประเทศและในต่างประเทศ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีสถานการณ์ด้านความมั่นคงในยุโรปรวมไปถึงภาพรวมของโลกเนี่ยก็ยังมีหลายๆอย่างที่เป็นความขัดแย้งและเป็นประเด็นที่สหราชอาณาจักรน่าจะ เสี่ยงได้รับผลกระทบหรือว่าต้องแสดงบทบาทไปด้วย เราต้องมาจับตาดูกันต่อไปค่ะว่าทางอังกฤษเนี่ยหรือว่าสหราชอาณาจักรจะสามารถแก้ไขปัญหาในประเทศและปัญหาระหว่างประเทศ และสามารถกลับมาเป็นประเทศ มหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่ขับเคลื่อนโลกไปในทางที่ดีขึ้นได้หรือไม่ในอนาคตค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าทาง The Intelligence Update รวมไปถึงเว็บไซต์ The Intelligence ของเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการเมืองภายในและการดำเนินนโยบายของสหราชอาณาจักรในอนาคตก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้อัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะในรายการ The Intelligence Update The Intelligence Weekly รวมไปถึงบทความและข่าววิเคราะห์ในเว็บไซต์ The Intelligence ที่เรา พยายามที่จะนำเสนอเรื่องราวสำคัญและเรื่องราวที่น่าสนใจในเวทีระหว่างประเทศเพื่อให้ผู้ฟังและผู้อ่านได้รับทราบรวมถึงได้อัปเดตร่วมกันไปกับเรานะคะ นอกจากนี้ก็อยากจะชวนให้ท่านผู้ฟังมาร่วมแสดงความเห็นหรือว่าถ้ามีประเด็นต่างประเทศอะไรที่ท่านผู้ฟังสนใจและอยากจะ ได้รับฟังมุมมองของ The Intelligence ก็สามารถคอมเมนต์หรือเสนอกันเข้ามาได้ในช่องทาง Facebook ไลน์ Official รวมไปถึงเว็บไซต์ของเรานะคะ ก็สำหรับในวันนี้ช็อกกับน้องอิมก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเว็บไซต์และ การรายงานของ The Intelligence Update นะคะ และในครั้งหน้าถ้าเรามีสถานการณ์ที่น่าสนใจ ก็จะหยิบยกมาเล่าและอัปเดตแลกเปลี่ยนมุมมองกันต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ